ดู
ส่วนกลับมาที่ทีมแมมซอมบี้คนที่เห็นถึงความแตกต่างได้ชัดเจนมากที่สุดคือแพรวา แพรวาลดความเป็นตัวเองที่มันล้นอะนะมันพอดีมากๆทีนี้ในส่วนของโชกุน ไอ้ไม่รู้ว่าอยู่กลับมาได้ยังไงอาจจะกลับมาเพราะว่า เยอะๆจะมีแฟนคลับที่มันเยอะมากๆอะแต่ว่าในความรู้สึกพี่อะ พี่ไม่ได้เห็นโชกุนพยายามทำอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเลยอะ ทุกครั้งที่พี่อยู่ตรงเนี้ยแล้วโชกุนอยู่ในตู้อะโชกุนยืนเฉยๆแต่เมื่อไหร่ที่พี่หรืออาจารย์หรือใครเดินไปก็จะเหมือนโชกุนพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งมิวกี้จะสนับสนุนคนที่ทำงานแบบ 100% เท่านั้น
เราไม่สามารถบังคับความคิดใครได้เขาอาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้น ผมก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพราะว่าการขายของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วฮะซึ่งการที่แบบว่า ยืนนิ่งๆถือสินค้าก็ขายได้ก็มีฮะ
เฮียสงครับ
ทุกทีมทำได้ดี ส่วนของทีมซอมบี้ดีใจด้วยครับว่าคุณได้ทำลายกำแพงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใน3ทีมนี้ถ้าทีมไหนที่ขายและดูมีความสุขที่สุดนะ ทีมซอมบี้นะครับวิธีของทีมนี้ที่ดีการหนึ่งคือเน้นเทคนิคการขายเยอะมากมันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นความรู้เล็กๆที่คนฟังแล้วอยากฟัง
ขอบคุณครับเอาล่ะ เชิญมาสเตอร์ปิงปองครับ
คือตอนแรกอ่ะหนูบอกกับมิวกี้เลยนะหนูบอกว่าอย่ามาทำเป็นจริงจงจริงจังแล้วก็ทำไปตามหน้าที่แต่พอเริ่มไปอยู่ในไลฟ์ของทีมที่สองแล้วเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังกุมชะตาชีวิตของคนที่เขาโคตรจะตั้งใจใน1 ชั่วโมงที่เขาไลฟ์กันไปมากๆเลยอ่ะ ก็เลยแบบ ตายแล้ว กูเครียดเลยค่ะ ทีมสองอ่ะ energy อ่ะทุกคนยืนล้อมกล้องเลยพร้อมที่จะว่าถ้าเธอน้ำลายแห้งแล้วหรือว่าถึงเวลาที่เธอเหนื่อยแล้วฉันจะแทรกเข้ามาถ้าเราอยากจะเสียตังค์ให้ใครสักคนน่ะเรารู้สึกว่า แม่ค้านี่เขาตั้งใจทำงานว่ะ
มันเป็นอย่างนี้ทั้งทีมไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่เคยมีถ่านหมดนะคะคือมัน energy มันเต็มจริงๆมันก็เป็นทุกคนแล้วก็มันเป็นการส่งพลังกันค่ะ
ทีมหนุ่มหล่อสาวสวยทีมชุดนักเรียนแสนน่ารักของเราก็ดูคึกคักดูเป็น energy วัย teen แต่พอดูไปเรื่อยๆมันเหมือนแบบ เหมือนมันหมดมุกอะไม่รู้จะทำไงมันก็เลยต้องเสิร์ฟทางโน้นเสิร์ฟทางนี้แล้วมันเหมือนกับทุกครั้งที่หันไปดูเขามันก็จะมีความเป็นอย่างเงี้ย งืดเหมือนเป็นเส้นที่ไม่ได้มี dynamic อะไรมากมายนักอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องดูจนจบไลฟ์ก็ได้ส่วนทีมซอมบี้ พอมันทำงานเป็นทีมอะหนูเห็นหลุมหนึ่งในทีมเนี้ยก็คือน้องโชกุน หนูเป็นหลุมนะตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่พอนั่งคิดดูดีๆเฮ้ยบางที energy คนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบฉันจะขายฉันจะขายฉันจะขายบางทีคนมันก็ต้องการอะไรแบบนี้เหมือนกันแบบ ก็เลยรู้สึกว่า feel หลุมก็ไม่ได้เป็นปัญหานี่เว้ย ก็รู้สึกว่า
เป็นปัญหาค่ะ
หรอ
นี่คือ I am Celeb สงครามนักขายมาขายไม่ได้มายืนรอ
เป็นบางคนมันไม่ต้องจำเป็นต้องขายแบบว่ามากูจะขอดเกล็ดปลาให้ดูแล้วก็ขูดเกล็ดขูดเกล็ดพี่การขายบางคนมันก็แค่แบบเดินมาแล้วก็
แค่นั้น
คนก็ซื้อแล้วค่ะมันก็อันนี้มันก็พอดูไปรู้สึกว่า คุณน่าสนใจเหมือนกัน